คุณผู้ชมคะวันนี้ทิพย์มาพร้อมกับกระทะไฟฟ้า สอง ชั้นจาก OTTO รุ่น SP สามหนึ่งสี่ จี ค่ะ มาดูกันว่า สอง ชั้นยังไงบ้าง เปิดออกมานะคะ ชั้นล่างเราจะได้เจอกับกระทะใบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ด้านบนนะคะเขาเคลือบ Non-Stick มาให้อย่างดี และชั้นบนเป็นซึ้งนึ่งนะคะ มาพร้อมกับฝาแก้วใส แล้วก็มาพร้อมกับรูระบายอากาศด้านบนค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ลองทำเมนูประจำเด็กหอต้มมาม่าเกาหลีเป็นเมนูยอดฮิตของทุกบ้านเลย ส่วนชั้นบนก็เป็นซึ้งนึ่งนะคะ กระทะไฟฟ้าใบนี้เนี่ยเขามีกำลังไฟสูงถึง พันสามร้อย วัตต์ทำให้ตัวไฟนะคะ ร้อนเร็วร้อนแรงและมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่ากระทะไฟฟ้า สอง ชั้นรุ่นนี้ ผ่านการรับรองมาตรฐานจากมอกแถมรับประกันสินค้าให้อีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ ซื้อกระทะไฟฟ้า สอง ชั้นจาก OTTO รุ่น SP สามหนึ่งสี่ จี แถมฟรีทันทีกับเครื่องบดสับอเนกประสงค์จาก OTTO รุ่น ซี พี สามเก้าศูนย์ บี อีก หนึ่ง เครื่องนะคะ มูลค่าสินค้ารวมของแถมราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เราให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกดด่วนเลยนะคะที่ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหก ค่ะ